วันนี้นะคะเราจะมารู้นะคะเคล็ดลับนะคะสี่เคล็ดลับนะคะ อ่าสี่เคล็ดลับนะคะ โพสต์คำคมแบบไหนนะคะให้ได้วันละแสนนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะนะคะอ่ะโอเคนะคะ โพสต์คำคมแบบไหนนะคะให้ได้วันละแสนนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เคล็ดลับแรกนะคะ เวลาที่คุณพิมพ์นะคะ ให้ใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วยนะคะใส่พลังงานเข้าไปด้วยนะคะ เวลาที่คุณจะโพสต์คำคมนะคะให้ใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วยใส่พลังงานไปด้วยสังเกตไหมเวลาบางคนพิมพ์อะเวลาอ่านแล้วมีพลังมากเลยนะคะ เคล็ดลับข้อที่สองนะคะ อ่าก็คือนะคะ คำที่คุณโพสต์นะต้องตรงประเด็นนะคะและตรงกับปัญหาที่เขาเจอค่ะนะคะ เวลาโพสต์คำคมนะต้องตรงประเด็นนะคะและก็โพสต์ ตรงกับปัญหาที่เขาเจอนะคะ เคล็ดลับข้อที่สามนะคะถ้าใครอยากรู้ฝากกดแชร์ด้วยนะคะนะคะขอบคุณค่ะนะคะสามนะคะเวลาคุณโพสต์คำคมนะคะ ห้ามเอ่อโพสต์ในเชิงบวกนะคะในเชิงสร้างสรรค์นะคะอย่าโพสต์เชิง negative ด่าคนนะคะอกหักฟันคุด แฟนทิ้งนะคะเบื่อเศร้าเหงาเซ็งนะคะอย่าโพสต์นะเวลาที่คุณไปซื้อของอ่ะคุณจะได้ยินนะเวลาซื้อของคุณจะไปเช็คโปรไฟล์แม่ค้าก่อนนะคะว่าเขาเป็นคนแบบไหนโพสต์ด่าคนหรือเปล่าโพสต์สองแง่สองง่ามหรือเปล่าอย่าโพสต์สองแง่สองง่ามนะเพราะว่า เวลาคนที่เขามาอ่านอ่ะมันเหมือนแบบหลอกด่าเขาอ่ะ หรือประจานเขาหรือตั้งคำถามสองแง่สองง่ามให้คนทะเลาะกันอ่ะแบบเป็นเชิงลบอ่ะ จะไม่ดีนะคะเพราะว่า มนุษย์นะคะซื้อความสุขจากคนค่ะนะคะอย่าถ้าเป็นแม่ค้านะอย่าโพสต์ในเชิงลบอย่าโพสต์อย่าโพสต์ในเชิงแบบ เศร้าเหงา อ่าอกหักเศร้าสร้อยอ่ะในเชิงลบอ่ะอย่าโพสต์ออกมานะคะอย่าโพสต์ด่าใครด่าลอยๆหรือว่ากระแทกลอยๆนะคะ อ่ามันสร้างความไม่ประทับใจตั้งแต่ยังไม่โอนเงินตั้งแต่ยังไม่ซื้อนะคะฉะนั้นอ่ะโพสต์ในเชิงสร้างสรรค์นะคะ เคล็ดลับข้อที่สี่นะคะก็คือการทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เวลาคุณโพสต์คำคมอ่ะจะต้องโพสต์อย่างต่อเนื่องนะคะไม่ใช่โพสต์หนึ่งวันแล้วก็หายไปนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะอ่ะโพสต์หนึ่งวันแล้วหายไปสองเดือนนะคะโพสต์หนึ่งวันแล้วหายไปสามเดือนนะคะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะวิธีการทำเช่นไรนะคะเดี๋ยวดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ ผมจะให้ดูนะ เดี๋ยวดูคลิปนี้พร้อมกันนะคะ เตรียม เตรียมวิดีโอ คู่หนึ่ง อันดับแรกนะคะถ้าคุณเป็น Facebook ส่วนตัวเนาะ อันดับแรกนะคะ อ่ะ ถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวนะคะให้ไปที่ เอาใหม่เอาใหม่ เราจะใช้คำ motivate คำเพื่อดึงดูดนะคะให้คนสนใจนะคะ ไปนะคะ อ่า วิดีโอเร็วไป ตัวนี้ควรจะใช้นะคะ ไปที่ Facebook ส่วนตัวนะคะแล้วก็ไปที่คำว่าสถานะ ไปที่ Facebook ส่วนตัวนะคะไปที่คำว่าสถานะนะคะอ่าสถานะแล้วก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะนะคะ พิมพ์ลงไปเลยนะคะ พิมพ์ไปเลยนะคะเวลาพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ อ่ะพิมพ์ไปก่อน พิมพ์เสร็จแล้วก็ให้เลือกสีด้านล่างค่ะ แถบสีด้านล่างอ่ะเป็นของ Facebook แบบฟรีนะคะ เพื่อเน้นคำอ่ะให้มีพลังมากยิ่งขึ้น นะคะ อ่ะพิมพ์เสร็จปุ๊บ เขียนว่าประกาศตามหาคนลดความอ้วนนะคะยี่สิบท่านนะคะคุณก็เปลี่ยนสี ตัวนี้สำคัญมากเลยนะเป็นการ motivate นะคะคำบางคำมีพลังนะคะคำบางคำเหมือนยาพิษ ดีดทีนึงนะคะแบบ นั้นเลยอะนะคะต่อไปนะคะมาที่เพจนะคะ ที่เพจนะคะอ่ะคุณก็ทำเหมือนกันเลยนะคะไปพิมพ์แล้วเสร็จแล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ พิมพ์ว่าประกาศตามหาคนผมหงอกด่วนนะคะเปลี่ยนสี อ่า นะคะเปลี่ยนสีไม่ใช่ทำสีเดียวตลอดนะคนเบื่อนะคะ อ่าเปลี่ยนสีที่คุณชอบนะคะเปลี่ยนสีที่สะดุดตาสีที่กระชากใจสีที่โดนนะคะเพื่อให้คำเนี่ยเน้นให้มีพลังนะคะแล้วก็กดโพสต์ไป นะคะง่ายมากเลยนะคะตัวนี้นะถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่โพสต์ที่วิดีโอไม่เก่งนะคะไลฟ์สดไม่เก่งให้ใช้คำ motivate นะคะ คำที่ไปกระตุ้นเขานะคะแล้วก็มาเช็คที่หน้า Facebook โอเคง่ายไหม ง่ายไหมคะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง ดูอีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่ง ทำได้ที่ Facebook ส่วนตัวนะคะแล้วก็ที่เพจนะคะเป็นคำเรียกว่า motivate คำเพื่อกระตุ้นคนให้ถูกกลุ่มเป้าหมายนะคะคำจะต้องเป็นคำในเชิงของแง่บวกนะนะคะเป็นคำ motivate ตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะคำต้องเป็นเชิงบวกนะคะอย่าโพสต์ หลอกด่าใครอย่าโพสต์คำลบอย่าโพสต์คำหยาบอย่าโพสต์เรื่องโมโหเกรี้ยวกราดนะคะไม่ work นะคะ ให้โพสต์ ที่เพจบ้างที่ Facebook ส่วนตัวบ้างนะคะบางคนชอบอ่านน่ะบางคนไม่ชอบดูวิดีโอบางคนไม่ชอบดูไลฟ์สดแต่บางคนชอบโพสต์คำแบบนี้มันกระชากใจนะมันโดนนะนะคะ ใครทำบ้างแล้วนะคะ ช่วยเม้นต์มาหน่อยนะคะ มีใครทำบ้างนะคะช่วยเม้นต์ให้ดูหน่อยนะคะ เม้นต์ให้ดูหน่อยเด้อ โพสต์คำแบบ หน่อย บ้างนะคะ เนี่ย นี่เรียกว่าคำ motivate นะคะ เพื่อนๆลองปรับดูนะคะคำนี้มันมีพลังนะบางคนแทบจะไม่ได้ถ่ายรูปเลยบางคนไม่ได้ใช้วิดีโอเลยแต่ใช้คำ motivate เนี่ยทุกวันเลยนะคะและเขาเปลี่ยนสีไม่เคยซ้ำเลยนะและเขาเรียกยอดคนน่ะต้องมีพลังใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปนะคะคำต้องกระชับนะคะไม่ยาวมากเกินไปนะคะแล้วก็เลือกสีปรับใช้ให้เหมาะสมกับ บรรยากาศคำเนาะนะคะลองปรับใช้ดูนะคะ โอเคนะคะถ้าชอบเนื้อหานะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วแชร์ต่อให้เพื่อนของคุณได้ดูนะคะแล้วเจอกันไลฟ์สดหน้าสวัสดีค่ะ